นี่ครับผมเฮาสับเป็ดเรียบร้อยแล้วครับวันนี้เฮาสิมาเฮ็ดสูตรโบราณเด้อครับใส่เกลือ
เกียร์ใส่เกียร์
ใส่เกียร์ อุ้ย
โอ้ยไม่ตายครับกระโดด
ปิดฝามาหน่อย ยังไม่ตาย บีบน้ำมะนาวใส่ครับ นี่ เพิ่นสิคั้นน้ำมะนาวนะครับสูตรนี้ จ่าก็ครั้งแรกนะเนี่ย เข้าใจไหม
ครับ
เคยเห็นไหมเนี่ยสูตรเนี้ย
ไม่เคยครับ
ไม่
ผมเห็นสุเทียผมสิผัดครับผมสิ เราจะผัดกินเลยนะ
ใช่
เหลืองเลย
ที่แล้ว ไอ้บอลได้กินบ้างแล้วที่แล้ว
กินครับ
อุ้ย
มือไม้อ่อนครับ
มือไม้อ่อน นี่ครับ ใส่มะนาวกัน
ทำไมต้องใส่มะนาวครับจ่า
ความเปรี้ยว
ใส่มะนาวเหมือนให้เนื้อมันสุกอ่ะความเปรี้ยว ถามจ่าก็ครั้งแรกว่ะสูตรเนี้ย ครั้งแรกนะครับผมเนี่ย นี่เอานี่ครับขยำได้แล้วครับเนี่ยออกเนี่ยนะทีนี้นะ
ออกครับ
ออกไหมบัง
อ๋อครับ
เอาทีละน้อยๆนะ
แฉะขนาดนี้ครับยังไงก็ออกครับ
นี่
บอลไหนบอล
<laughs>
พี่เหนียบไหลแล้วครับ
นี่ครับไหลแล้วครับ
นี่ครับ นี่ครับว่าปั้นน้ำเลยครับได้สองก้อนกับเป็ดตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้เขาจะเอานี่ไปต้มนะครับเนี่ยเพิ่นจะเอาไปต้มสูตรโบราณผมก็ครั้งแรกกันนะครับผิดพลาดจังไดก็ขออภัย เอาไปต้มนะครับไปต้มแล้วก็จะเอามาตำเดี๋ยวรอเบิ่งต้มอีกเทื่อนึงครับ นี่เขาจะเอาลงใส่นี่เลยนะครับ ผมอยากมันแตกครับเอานี่ลงมือนี่ ต้มปึ๊บ ทำอย่างนี้ที่บ้านทำอย่างนี้ไหมบอล
ไม่เคยทำเลย
ไม่เคยเห็นครับจ่าใช่ไหม
เคยเห็นเนี่ยครับ
ฮะใช่ไหม
ไม่เคยเห็น
เห็นไหมบัง
ไม่เคยเห็น
ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกเหมือนกันครับ
สูตรนี้มันเป็นสูตรโบราณแต่ จ่าก็ครั้งแรกเหมือนกันนี่ครับ นี่ครับครั้งแรกกันครับนี่ให้เนื้อมันสุกครับเนี่ย เนื้อสุกปุ๊บเขาจะเอานี่ไปตำนะครับตำให้มันแหลกแล้วก็ปรุงรสแล้วก็สามารถกินได้เลยครับส่วนน้ำเนี่ย น้ำนี่เขาจะมาเทใส่นี่ครับมาเทใส่นี่น้ำนิดนึงแล้วก็ใส่ ไปสำหรับใส่ลาบน้ำนิดนึงครับ โอเคครับขออนุญาตลดนึงครับ อันนี้น่าจะสุกแล้วครับเนี่ย เราขึ้นนะครับเนี่ย น้ำเบิกเนี่ย นี่ นี่ก่อน นี่ครับเราใส่โคกนี่เลยนะครับเนี่ย
ไฟแรงไหมหรอ
ใส่โคกเลยนี่ก้อนหนึ่งครับ นะ แค่นี้ สากเขาจะใส่ปะ นี่ครับตามบางทีเลยเนี่ย
ใส่แค่น้ำมันเยอะ
นี่ครับตำเสร็จแล้วผมประมาณใจว่าสุกว่าสุกด้วยครับรวนดีกว่านะ
เอาชัวร์ด้วยครับจ่า
ชัวร์ดีกว่า นี่ครับ ยังไงพลราม ได้ใช่ไหม
นี่พลราม
เอาเปลี่ยนกระทะยกออก ยก นี่ครับเป็นแบบทุลักทุเล ยกออกก่อน
ยาว
ยกออกก่อนใส่เตาเนี่ย นี่ครับ โอ้สิอิ่มกันมานี่ขึ้นหน่อยแต่วะ
ไม่น้อยหรอกครับใส่เครื่องนี้
ฮะ ใส่เครื่องอีกใช่ไหม นี่ครับน้ำเป็ดครับที่เหลือใส่ต้มนะครับผมใส่หนีน้ำนะครับผมไม่รู้ว่าคนอื่นเฮ็ดจังไดครับแต่ว่าผมเฮ็ดตามที่เจ้าของอยากกินครับ อันนี้นึงนั้นเทใส่ต้ม
ยัง
เออพอ
อ๋อ หิวข้าวยัง สูตรโบราณเพิ่นสิเฮ็ดแห้งๆนะครับแต่ว่าเราไม่เอาแห้งดีกว่านะ เอาแบบนี้นะ
ครับ
นี่ครับผมเฮาหลังจากเฮาข้างไป แต่สิบ่โบราณปานใดเด้อครับก็สิเป็นสไตล์อะไรนะ สไตล์โบราณกึ่งนี่ครับเพราะว่าย่านบ่สุกครับ ผมก็ครั้งแรกกันครับปรุงลาบเป็ดกันเอาเผ็ดหรือไม่เผ็ด
เผ็ดครับ เผ็ดครับ
เผ็ดพลรามกินไม่ได้นะ
ได้ครับ
ผมยูรสครับนี่ ผงชูรสสักสอง น้ำปลา บักนาวผมคั่นบักนาวมันเค็มหน่อยเด้อครับ
เปรี้ยวไม่ใช่นะครับ
มันเปรี้ยวเอ้ยมันเปรี้ยวใช่ไหม <laughs> นี่พลราม
ใช่ครับ
หิวแล้วใช่ไหมนี่ครับคน
หิวแล้วครับ
ซิมต้มครับเป็นคนปรุงต้มนะครับ เป็นยังไง
ชิมจนจะหมดหม้อแล้วครับ
ฮะ
ชิมอย่างนี้ครับ
กินจนจะแซ่บเลยวะ
พอดีเลยครับ
นี่
เอาละ
เอาละคือกันละนี่ เดี๋ยว
ครับ
มาซิมไหม โอ้หอมกินกับหัวคืออะไรวะ มันบ่แห้งปานใดเด้อผมบ่อยากเฮ็ดแบบแห้งนะครับเฮ็ดแบบ สไตล์นี้เลย เอาไป ชิมดู
อืม อร่อยครับ
อร่อยเลยบ่เผ็ดยังเอาอีกเผ็ดนึงไหม
ครับ อีกอะไรครับ
อีกหน่อยครับ สีสันบ่ทันจูบปานใดครับ ลาบเป็ดนี่มีหลายสูตรเด้อครับสูตรหลายสูตรมันผมเฮ็ด3เทื่อแล้ว แต่ละมื้อก็สิบ่คือกันผมก็ เน้นที่อยากเรียนรู้ อยากทำครับอยากลองดูครับบางครั้งก็ลองก็ ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ตามวิธีการครับเค็มยัง
ได้แล้วครับ
อันเนี้ยได้ยังชิมใหม่ดิ
แซ่บ
ฮะ
แซ่บครับ
เอาช้อนมาดิ เอาช้อนเดี๋ยวใส่อันนั่นไว้เดี๋ยวนี้ นี่ครับ หนังกรอบๆครับทอดโดยพลราม แซ่บป่ะ เนาะ
ครับ
ใส่นี่ครับ นี่
สีครับ สี
ผักซี ซึบ นี่ครับเรียบร้อยครับ ลาบเป็ดสูตรง่ายๆครับนี่ซูมมาเบิ่งใกล้ๆนี่ นี่ครับบางคนเพิ่นก็สิทอดหอมทอด เอ้ยทอดพริกแห้ง อะไรนะ พริกแห้งใบมะกรูดทอดเฮาบ่ใส่นะครับ ขออยากซิมก่อนซิมก่อน <laughs> นี่ซิมสิเลยครับนี่ นี่ ซิมแบบนี้เลย โอเคครับแซ่บครับ เรียบร้อยครับลาบเป็ดครับ